้าเทียบเคียงเรื่องกิเลสกับเราก็เทียบเหมือนกับแม่เนื้อกับนายานแม่เนื้อหากินเฟินแลน้วนา่ทานยิงเอายิงออกยิงจนกระทั่งแม่เนื้อตายแม่เนื้อเองยังไม่มีโอกาสที่จะทราบว่า,าใครเป็นคนมี ใครเป็นคนทําลายตัวเพราะไม่มองเห็นในการเห็นจะยืนตั้งมาก็ถูกแล้วตายต,ตัวที่เห็นก็คือตัวที่เจ็บแรงมากค่ะแค่เห็นสติปัญญาที่เจเลยนั่นไม่มีเราก็ถูกแตบ กิเลสยิงเอาให้เกิดความทุกข์ความทรมานทางร่างกายและจิตใจแต่พาะอย่างยิ่งก็คือจิตถูกกิเลสยิงเอายิงเอาะรับแต่ความทุกข์ความทรมานแต่ไม่ทราบว่าทางเหตุที่เกิดความทุกข์ขึ้นมานี้เป็นมาจากอะไรเป็นมาจากลูกศรของกิเลสทาจึงต้องเรียนวิชา เรื่องของกิเลสเรื่องของตัวให้ทันกันทันในช่วงใดหรือในระยะใดในขั้นใดก็พอแก้ไขหรือถอดถอนกันได้ในขั้นนั้นท่านที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้ก็ต้องยอมให้เขายินไปก่อนเรื่อยๆแล้วค่อยแก้ไขกันไปเรื่อยๆ วิชาที่เรียนเพื่อจะรู้เรื่องของกิเหลสนี้ก่อนมีหลายประเภทที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเพาะผู้ปฏิบัติเพื่อความรู้จริงเห็นจริงจริงถ้าสอนเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาอันนี้เป็นอาวุธที่ทันสมัยหรือเป็นเครื่องแก้ที่ทันสมัยที่จะปราบีิเลยตัวทำลายสัตว์โลก ให้รับความทุกข์ความลำบากเรีนว่าตาเกิดนวัฏสงสารม่แล้วไม่เหล่าสักทีแล้วไม่มีต้นมีลายถ้ามันมีเครื่องแก้แล้วก็เป็นอันว่าอนอันตการหาเวล่เวลาไม่ได้การแก้ิ่นใดการเรียนรู้เรื่องใดก็ตามก็ไม่ยากไม่ลำบากเหมือนการเรียนในรู้เรื่องของตัวเอง พ้าเราถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวของเรามาหนมหนานดีดอชั่วความคิดการกระทำคำพูดที่แสดงออกมาจากตัวเราเราถือว่าเป็นเราเป็นของเราท่างนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องว่าเรียนเรื่องตัวเราเรื่องโง่เรื่องฉลาดเรื่องดีเรื่องชั่วมีอยู่กับตัวของเราด้วยกันแต่ข้อย่างยิ่งในด้านนี้เราเรียนเรื่องจิตนี่เฉพาะเรื่องของเราแท้ๆคือเรื่องของจิต จิตมันแสดงอาการแงงอนต่างๆเมื่อแน่ตั้งแต่กลมายาของพิเรศที่พาให้แสดงเช่งนั้นตามธรรมดาของจิตแล้วจะมีตั้งแต่ความรู้ล้วนๆแสดงอาการพลิกแปลงแปลงไปต่างๆในแง่ดีเนี่ยร้ายอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงออกจากจิตและมีอันหนึ่งเป็นเครื่องหนุนเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ตุงให้พูดให้ทำเช่นนั้น กานที่ตั้งหน้าปฏิบัติจริงๆเช่นนักบวชมีเวลาโดยเฉพาะกับงานอันเดียวเร้สึกว่าจะดวกมากกว่าคารวาสีพอสมควรอยยังนี้หากจะตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเพื่อกําจัดจริงๆตามหน้าที่ของตนและเพศของตนซึ่งบอกไว้แล้วว่าเพศนักบวชแต่ไม่มิไม่ว่าใครมันก็พ้นอนํานาจของความขี้เกียจอ่อนแอไปไม่ได้ ออกแนวลบไปแล้วยัง่ยจะนอนลหลับครอบก็อยู่ในแนวลบไอ้กิเลสมันยิงเอายิงเอามีจํานวนมากพระพุทธเจ้าท่านถึงสอนให้มีความตื่นเนื้อตื่นตัวมีความขยันหมั่นเพียรสถานที่ใดที่จะเป็นเครื่องดักขั้นดาลกิเลสซึ่งถือว่าเป็นตนก็สอนให้ไปอยู่สถานที่เช่นนั้นนี่ได้เคยเห็นผลมาตามกําลังกระจักใจด้วย อยู่ในที่ธรรมดากับครูกับอาจารย์เพื่อนฝูงความรู้สึกเป็นอย่างหนึ่งความขี้เกียจขี้ค้านก็รู้สึกว่าเด่นแทนที่ธรรมะจะเด่นกลับเป็นความขี้เกียจกลับเป็นเรื่องของกิเลสมันเด่นแต่พอแยกตัวออกจากเพื่อนฝูงหรือครูอาจารย์แล้วความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่และความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปว่าไม่ใช่อยู่กับเพื่อนฝูงไม่ใช่อยู่ในสถานที่เช่นนั้นนี่เป็นสถานที่อันหนึ่งต่างหาก และมีความรู้สึกแปลกขึ้นมาส่วนมน้าก็เป็นความระมัดระวังตัวพอเราไปหาที่ระวังตัวไม่ไปหาที่นอนใจคือหาที่ตั้งใจระวังตัวมีสติกลางวันก็มีสติเพราะความกลัวสิ่งวแวดล้อมมันบังคับอยู่ตลอดเวลาในที่บางแห่งห่างจากหมู่บ้านทั้งเจ็ดแปดกิโลก็มีแล้วในป่าในเขาด้วย ที่เช่นนั้นถ้าเราไม่ออกมาเกี่ยวกับหมู่บ้านเช่นมาบินธบาตก็ไม่มีวันที่จะพบจะเจอคนเลยเราอยู่ในป่าเนี่ยเขาและเป็นที่เฉพาะซึ่งไม่ใช่เป็นทาเลหากินของเขาขเขาก็าไม่เข้าไปยุ่งของเราไปไปยุ่งเราแม้ขเขาจะผ่านไปขเขาก็ไปที่อื่นเขาไม่ไปเกี่ยวข้องกับเราจรึงไม่มองเห็นใครนอกจากเสียงสัตว์สถานที่ก็สงบมเงียบเียบเป็นที่น่ากลัวอยู่แล้วและมีน้ำา่วมสิ่งที่ เราหน้ากลัวก็แสดงออกมาเป็นเสียงเสือเป็นต้นร้องคำรามต่างๆตามภาษาของมันแหละนิสัยของคนมันมันก็ต้องเป็นไม่ว่าสาตร์แมกนสิ่งทีหน้ากลัวก็ต้องตูวเมื่อความกลัวเกิดขึ้นเราไม่มีที่พึ่งเพราะเจตนาของเราเขาไปเพื่อพึ่งตนเองไม่ได้หวังจะพึ่งศาสตราอาวุธใดๆทั้งสิ้นพึ่งอัดพึ่งทำ พึ่งตัวเองด้วยอัดด้วยทำเป็นเครื่องมือหรือเป็นที่เกาะที่ยึดจิตใจจึงหมุนตัวเข้ามาสู่ภายในจะเป็นกับตายก็ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งนั้นแม่เสือจะเดินเข้ามากัดกินต,ตัวเราในขณะนั้นก็ไม่ยอมที่จะไปคว้าเอาดาอาวุธหรือไม้เอาอะไรมาตกมาตีเป็นเครื่องต้านทานหรือว่าเป็นการต่อสู้หรือป้องกันตัวเลยปล่อยให้มันตามธรรมชาตินั้น ม่อเป็นเช่นนั้นก่แสดงว่าไม่มีที่พึ่งใดแล้วสําหรับภายนอกทางด้านวัตถุนอกจากนามธรรมคือใจกับธรรมจะเป็นพุทโธธรรมโอสังโฆอะไรก็แล้วแต่ตามขั้นของจิตที่พิจารณาถ้าเป็นขั้นสูงยิ่งกว่านั้นธรรมพุทโธธรรมโอสังโฆก,ก็เปลี่ยนเข้าไปเป็นเรื่องของจิตโดยเฉพาะมีความรู้สึกอยู่กับตัวเองซึ่งเป็นพุทโธอันหนึ่งเหมือนกันหรือเป็นธรรมอัน อยู่ในนั้นไม่ยอมเผลอจิตท,ที่มีสติจิตท,ที่มีสิ่งนั้นล้อมน่ากลัวเข้าเกี่ยวข้องย่อมเป็นจิตท,ที่ตั้งตัวได้ดีเป็นจิตท,ที่ระมัดระวังความระมัดระวังเป็นเรื่องของสติระมัดระวังอันนี้ไม่ใช่ระมัดระวังเพื่อจะหน,นีไปไหนระมัดระวังเพื่อรักษาจิตใจแม่เพื่อนคลาบออกจากหลักธรรมซึ่งจะทําให้เสียหลักไปได้ จิตมุ่งหน้ามุ่งตาต่อทำเท่านั้นจะเป็นจะตายก็ไม่ต้องหมายป่าช้าคุณง่ายๆตายที่ไหนก็ยอมกันที่นั่นแต่ขณะที่จะตายก็ดีหรือไม่ตายก็ดีในขณะที่กลัวนั้นต้องให้มีทมอยู่ภายในใจิตใจเสมอคือสติไม่เผลอจากธรรมที่ตนกําลังพิจารณาจิตใจเมื่อถูกสิง่งแวดล้อมบังคับอยู่เช่นนั้นก็เป็นเครื่องช่วย ให้สงบตัวเขาได้เร็วหรือให้ได้หลักยึดอย่างรวดเร็วถึงกับสงบตัวเขารวมอยู่โดยเฉพาะเมื่อจิตรวมตัวเขาเป็นอันเดียวเป็นตัวของตัวในขั้นนั้นแล้วความที่เคยบาดตัวต่างๆก็หายไปหมดนี่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการระมัดระวังและความกลัวเป็นสิ่งที่กระตุนต้นเตือน ให้เราประกอบความภาคเพียรด้วยสติด้วยความจริงใจเมื่อจิตสงบตัวเข้ามาเป็นตัวของตัวโดยไม่ไปคิดเกี่ยวข้องกับสิ่งใดแล้วอยู่ที่ไหนก็สบายจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ใต้ยลกตาต่ำิ่มไมช้ชายคาหรือที่ไหนไม่มีปัญหากับสิ่งต่างๆเพราะจะมาทำาอย่างนั้นมาทำอย่างนี้เป็นความสะดวกสบาย หาสุขเย็นใจน,นี่เพียงเท่านี้ก็เห็นผลของการอยู่ในสถานที่เราต้องการและเป็นไปตามความประสงค์ข,ของเราแท้กลางวันก็ตามกลางคืนก็ตามจิตตั้งตัวอยู่เสมอไม่ละความเพียนก็แสดงว่าเป็นจิตบำรุงถูกจิตถูกบำรุงอยู่เสมอด้วยสติด้วยปัญญามีความเพียนเป็นเครื่องโน้มลัง แล้ไม่หมายอะไรทั้งนั้นจิตเดชเหมาะในเวลาขึาน้น้นบางทีทําท่าจะเป็นพระรหั์น้อยๆขึ้นมาก็มีแต่ก็ทราบว่าทําท่าไม่ใช่เป็นพระรหั์น้อยๆขึ้นมาจริงๆคือทั้งหดไปหมดไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ความรู้ล้น้วนความรู้ล้นวนนั่นกับเป็นความรู้ที่มีจิเลสอ,อยู่นั่นแหละแต่เราไม่ทราบว่าความชินกิเลสเป็นยังไงได้นยินแต่ครูอาจารย์ท่านว่าความรู้ล้นวนเราก็เลยถือว่าความรู้ล้นวนนั้น ปั้นความรุนรุวนเสร็จทั้งรุ่นรุ่นขึ้นมาว่าเป็นพระารนน้อยองค์หนึ่งนะค mm ือ hmm. ไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อแต่ความรู้ mm hmm. เด่นทั้งกลางวันกลางคืนนั่นหละสถา,านที่เช่นนั้นเป็นสถานที่รื่นหนึ่งจะไปไหนก็เป็นความอะไรเสียดายรือว่าความเพียรจะไม่ก้าหนาเหมือนกับอยู่สถานที่เช่นที่นี้ทาให้มีความรื่นเริงบันเทิง การความเป็นอยู่ปูวาอะไรทั้งหมดไม่เข้ามาเกี่ยวข้องให้เป็นอารมณ์ของใจนอกจากความเพียรได้พินิจพิจารณาและขณะที่จิตทั้งเราเป็นเพน,นั่นอยู่ติดโดยสืบเนื่องต่อกันเรื่องของสมาธิคือความสงบตัวนั้นเราไม่ต้องพูดคําว่าสมาธิไม่ได้ไมห,หมายถึงว่าจะเข้าไปอยู่เป็นอันเดียวไม่คิดไม่ปรุงอะไรเลย แต่เป็นความสงบที่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรแม่จะคิดจะปรุงก็เป็นเรื่องอัดเรื่องทําอยู่โดยเฉพาะตนเองนี่ก็เป็นสมาธิคือความสงบภายในตัวเองแต่ทํางานเพื่ออัดเพื่อทำหรือเพื่อแจ้ไขถอดถอนที่เหลืได้อยู่อย่างสบาย,บายนี่เราจะพิจารณาเรื่องขาดเรื่องขันหนึ่งความเป็นความตายความทุกข์ความลําบากตามตัจธรรมนั้นกะ็จิตก็ตั้งหน้าตั้งตาทาโดยไม่ต้อง มีความขี้เกียจมานำหน้าเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาสิ่งใดที่เราพิจารณาค้นคว้าอ,อยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นความจริงอยู่แล้วในจิตที่เรามุ่งนั้นมันก็ต้องปรากฏขึ้นมามากน้อยโดยลำดับจิตที่เคยมืดมน,นอนทการมาแต่ก่อนเราก็ไม่คาดไม่ฝันว่าจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมารู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นละในสิ่งที่ไม่เคยละนั่นก็ปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจเพราะอาศัยสถานที่นั้น เป็นเครื่องส่งเสริมเรื่องไทยก็มีอยู่กับตัวของเราแล้วทําไมเราจะไม่รู้อะไรที่เป็นไทยสาคัญเนี่ยว่าภัยจากท้าจากจะอะไรภัยจากท้างจากเสือจากถัดต่างๆมันนอกไปเสียนั่นมเมื่วลาพิจารณาเข้ามาพิจารณาไอ้ภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวเองมีร่างกายเป็นทั้งภัยเป็นสําคัญความทุกข์ความลําบากนี่ก็เป็นภัยอันหนึ่ง ภัยสำคัญก็คือกิเลสที่เสียบใจจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้เป็นภัยอย่างยิ่งภัยอันนี้เป็นภัยรื้อรังไม่เวลาจะหายได้เลยถ้าไม่มียาธรรมโอสถอันสําคัญเข้าไปแฝงจนกระทั่งว่าให้หายขาดไปได้จะไม่มีวันหายจากภัยอันนี้เลยนี่จิตจะต้องไปพิจารณาวันคืนปีเดือนเป็นเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นไม่เห็นมีอะไรสาคัญ สำคัญที่สัจธรรมซึ่งมีอยู่กับตัวปิดจิตปิตใจให้มืดมิดปิด,ปดนานี่ก่อนเพราะสัจธรรมโดยที่เราไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสัจธรรมเมื่อเราพิจารณาเห็นเป็นสัจธรรมคือความจริงล้วนๆทุกสิ่งทุกอย่างปสิ่งนี้ก็เปิดเผยไปตามความจริงของเขาคือเป็นความจริงอยู่เช่นนั้นเนื่องจากใจได้เห็นความจริงจากสิ่งี้แนวถอนตัวเข้ามา สู่ความจริงของตัวเองจิต็สง่าถาเผยอะไรเป็นกิเลสเราอ่านในคัมภี์บาลานตำหรับตำลาอ่านมาถ้าจนพอเพระาะว่ากิเลสกิเลสคือความเศร้าหมองถึงที่ให้เกิดทุกข์แก่ตัดชื่อกิเลสไม่เกิดไม่ทําให้เกิดทุกข์ตัวกิเลสจริงๆนั้นทําให้เกิดทุกข์ได้ และตัวเท่จริงๆคืออะไรนี่อยู่ที่ไหนสุดท้ายก็มารวมอยู่ที่ใจนี่แหละเป็นภาชนะของสกปรกสิ่งสก,รสกรปรกโสมมทั้งหลายเหล่านั้นจึงต้องพยายามชะล้างสิ่งเหล่านี้ออกทําอันเป็นคู่ควรแก่ใจยอย่างนี้เข้ามาแทนที่โดยลําดับลําดับขับไล่สิ่งที่สกรปรกนั้นออกไปด้วยสติด้วยปัญญาพัดทาความเพียร พิจารณาให้เห็นความจริงที่มีอยู่กับตัวทุกคนไม่มีอะไรบกพร่องความทุกข์ความหมากเห็นระจัก์อยู่ทั้งวันทั้งคืนในร่างกายก็แสดงให้เห็นอยู่จิตที่ไปรุ่งกับสิ่งใดก็ปรากฏเป็นความทุกข์ขึ้นมาภายในใจก็รู้อยู่เห็นอยู่นี่แหละภัยมีเท่าไหน,นเป็นสําคัญพิจารณาสร้างปาช้าขึ้นด้วยตัวเองนี่แหละมันดี คือสร้างป่าช้าขึ้นมาพิจารณาให้เห็นชัดเจนในเรื่องปาช้าคือความตายให้พิเดชสร้างให้มันไม่สิ้นไม่สุดให้เราสร้างด้วยปัญญาของเรา,าป่าช้าอยู่ที่ไหนว่าอยู่ที่เราเอากําหนดลงให้เห็นชัดเรื่องป่าช้ามีอะไรตายจริงๆเหรือดูลงไปกลัวกันนัาก,กันหนาในโลกกระถางกลัวแต่เรื่องตายใครมาบอกให้กลัว ไม่มีใครบอกมันก็กลัวเองไม่มีต้องไม่ต้องตั้งโรงนั่นโรงเรียนสอนกันเรื่องความตายทัศโลกรู้กันกลัวกันทั้งนั้นทําไมยันต้องกลัวกันโดยไม่ต้องท่ามสอนกันตัวเราเองก็เช่นเดียวกันทําไมกลัวแล้วเรียนที่นี่เรียนเรื่องความกลัวตายให้รู้ว่าอะไรมันตายแน่มันถึงได้กลัวกันนั่งหนานะแล้วมันตายจริงๆเหรอเรียนลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลของมัน ดูธาตุสีดินน้ำลมไฟจะพอยิ่งร่างกายของเรานี่รวมอยู่แล้วในเป็นธาตุสีธาตุดินคือส่วนที่แข็งแข็งมีในร่างกายนี้ท่านเรียกธาตุดินน้ำเราก็ทราบแล้วว่าน้ำอะอะไรมีอะไรบ้างมีน้ำลายเป็นต้นแะมลมไฟมีอยู่ในนี้อะไรตายเอาแยกออกไฟให้เห็นปัจฉ่าของสิ่งเหล่าน,นี้จริงๆถ้าว่าสิ่งนี้ตายจริงๆแล้วมีปัจฉ่าจริงแล้วดูเ,เวทนาตายแล้วที่เอาศกของเวทนาอยู่ที่ไหน ชันยาเวลามันดับไปแล้วมีสถานที่เผามันอยู่ที่ไหนทั้งขานเวลามันดับไปแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหน,น,นดิญญา,าเวลามันตายแล้วสถานที่เผาศพมันอยู่ที่ไหนร่างกายของเรานี่เวลาตายแล้วสถานที่เผาศพจริงมันอยู่ที่ไหนเผาลงไปนั้นมันก็ไปป็นดินนั่นแต่เผาดินเฉยๆนะแล้วจิตล่ะ สถานที่เผาศพของจิตมีอยู่ที่ไหนไม่มีนคนนั้นมันเห็นตามความจริงเราอยากคาดเฉยๆที่แรกก็ต้องคาดดูซะก,ก่อนเพราะยังไม่ชำนาญคาดจนเข้าถึงความจริงแล้วความคาดหมายก็หายไปไม่มีอะไรที่จะจริงยิ่งกว่าความจริงไม่มีอะไรที่มีน้ำหนักยิ่งกว่าความจริงลบล้างความจำปลอมได้หมดนี่เราเรียนนิชานี่เราเรียนเพื่อถึงความจริงจริงให้ถึงสถานที่ว่าอะไรตายแน่เมื่อมัน ชาติพันในจิตใจว่าไม่มีอะไรตายนอกจากความสาคัญของจิตที่หลอกตนมาเป็นเวลานานนี้เท่านั้นและผู้นี้เน่ะผู้หลอกแต่ผู้นี้จะเป็นผู้กลัวและผู้นี้จะเป็นผู้ทุกข้าสีดินน้ำรงไปเขาไม่มีความหมายเขาไม่ทราบว่าเขาเป็นทุกแต่ผู้ที่หลอกก็อยงนี้แหละเป็นถูกให้ยนให้รู้ที่เรียกอาว่าอ้าวามันสลายลงไปอีกจริงๆแล้วก็ไม่มีมันก็มีป่าท่ามัอนกัน เพราะมันเกิดขึ้นจากใจเป็นความสัมพันธ์อันหนึ่งงที่เกิดขึ้นมาจากพานาจิตรเรียนเข้าไปให้ถึงจิตแยกดูธาตุสีดินน้ำล้ไฟป,ปกติก็เป็นธาตุู่เช่นนี้ถลายลงไปก็เป็นไะเป็นธาตุู่เช่นนั้นจิตเวลาหลงก็เป็นธาตุมนโนธาตุเช่นนี้เวลารู้ก็เป็นมนโนธาตุเช่นนี้เป็นแต่เพียงว่ารู้ด้วยความบริสุทธิ์ตามหลักธรรมชาติของตนจริงๆในรู้เนี่ยมีความแปลกความหรือมี ความรุ่งหลงแข็งอยู่ผิดนะก,กันเท่าไงเรียกว่าเรียนความตายความตายอยู่กับเราเรากลัวอะไรเรียนให้ร,หรู้ให้รู้เรื่องของความกลัวเมื่อรู้ชัดเจนแล้วความกลัวก็หายไปอะไรมันไม่ตายดังที่ว่านั้นมันเป็นเพราะความสําคัญความสาคัญก็ต้องถือเป็นค่าสิดต่อเรา เพราะโกหกเรานี่แล้วเราจังจะทนเชื่อความสัมพันธ์นี้อยู่เหรือถ้าปัญญาได้จับลงไปจับลงไปพิจารณาลงไปแล้วสิ่งเหล่าน,นี้ก็สลายไปอีกเช่นเดียวกันไม่มีอะไรมาหลอกเหลือแต่ความจริงอย่าเดียวเรียนวิชาธรรมเรียนเรื่องของเราเรียนหนังนี้ ไม่มีอะไรที่จําเป็นยิ่งกว่าเรื่องของเราเพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบอะไรสะเทือนก็สะเทือนเราเป็นทุกข์ขึ้นกับเราเมื่อเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่สะเทือนจิตใจไม่หวั่นไม่ไหวเป็นธรรมทั้งดวงที่ว่าที่เล็มี่แต่ชื่อนตัวที่เลกอยู่ที่ไหนก็อย่างที่ว่าเนี่ยตัวหลอกน,นั่นแหละคือตัวที่เล็เราจะเข้าใจว่านั้นเป็นเราเลย ถ้าเราเข้าใจนั่นเป็นเราแล้วก็หลงเชื่อมันอีกเราเราหลอกเราแล้วเชื่อเราเรื่อยๆไปหาที่ยับยั้งไม่ได้นั่ก็ตายตื่นตูมนทางก็ตายตื่นตูมก็เป็นคติได้ดีนอนหลับนอนฝันไม่ยู่เรื่องรู้ราวอะไรลมพัดมาบ้างถูกการหล่นลงมาถูกการตานตกโป้างมา เอามอมลงมาของนั้นเนี่ยถ้าตายจะสุดดุ้งทั้งหลับโดดวิ่งเลยตัดตัวนั้นถามวิ่งอะไรก็บ้าถล่มฟ้าถล่มไปพวกที่หลงตามันก็วิ่งไปขาหักแค่หักก็ไม่ถอยแล้ววิ่งไปคลานไปจนกระทั่งไปถึงพญาราชสาีห์พญาราชสีห์ตะวาดขูด่วิ่งอะไรวะครับ ว่าฟ้าถลม่มใครว่า้าถล่มไล่ะถามหาความจริงจริงฟ้าถลม่มยังไงใครเป็นคนว่าการรมจนเกาะคือกระต่ายไล่ไปดูไปดูที่ไหนได้มีมตัตตูมูกหนึ่งมันหล่นอยู่ตรงนั้นมันถูกก้านตาลหล่นลงมาเนี้ยฉะนั้นก็พวกตัดที่ตื่นหลงตามกระต่ายก็เจ็บแข่งเจ็บขาขาหักไปมันมีเยอะเนี่ยกระต่ายตื่นตูมจะคืออะไรก็คือเราตื่นเรื่องความ แต่ความเจ็บความตายหลงไปเรื่อยๆว่างถ้าทิ้งพระพญาราชสีห์ก็ได้เก็บปัญญาถ้าทิ้งหมายถึงพูดเป็นเจ้าของทมก็คือศาสนาผู้สอนทมสอนความจริงนีมาให้พิจารณาทำความจริงนี้สิิงทั้งหลายที่จำลอมขึ้งหลอกกันมาเป็นเวลานานาน,นั้นมันจะหายไปกลุู่ดหญ่าลย้อย่างนั้นเพราะบรรดาผู้ที่รู้ตามความจริงทั้งหลายเรื่องความหลอกเล่านี้จะหลอกไม่ได้ ทางพระพุทธเจ้าและสาทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ท่านไม่หลงในเรื่องความเป็นความตายพวกเราเนี่ยพวกกระต่ายต่นตุ้มจึงต้องให้เรียนทางพระพุทธเจ้าเหมือนพระยาราชสีคูบาง่านให้กลับขึ้นมาดูต้นเหตุที่ว่า้าดถล่มมันถล่มจริงเลยเนี่ยขึ้นมาดูเรื่องความตายมันตายจริงหรือเนะู่เนี่ยเอาค้นหาอะไรมันมันตายมันจะจะเห็นมันจะมาตุมหล่นอยู่เท่านั้นแหละมาตุมหล่นคืออะไรก็คือความจริงมัน ดูการธรรมชาติของมันเท่านั้นหล้งเขาตื่นเลยเถิด่สว่างในผู้ที่หลอกจริงๆคืออะไรมันก็คืออวิชชาออกมาจากอาวิชชาจ,จริงๆค้นดูภายในจิตจนละเอียดละออแล้วก็รู้กันที่นั่นสนัดปัดทิ้งกันที่นั่นเหลือแต่ธรรมชาติรู้ล้วน นั่นแหละคือความจริงอันสุดส่วนความบริสุทธิ์โดยที่เชิงเรื่อก็ตายตื่นตัวหมดไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นแหละพระยาและสีหมายถึงปัญญาถ้าหมายถึงของเราโดยเฉพาะก็หมายถึงปัญญาศาสนาก็หมายถึงศาสตร์องศานาประกาศสอนโลกเรียนให้มันถึงความจริง เพราะความจริงมีอยู่กับทุกคนความจำมปอมก็มีอยู่กับทุกคนจึงไม่หลงกันเมื่อเรียนให้เขาถึงความจริงแล้วไม่หลงทงนี้ก็อยู่สบายความเป็นความตายก็สักแตกิริยาที่มันผ่านไปผ่านมาเกิดติดตามสมมุติว่าเกิดตายเนี yeah. ่ยมีแต่รวมกันเข้าเป็นส่วนผสมแล้วก็สลายตัวลงไปรวมเข้าสลายลงไปนี้เท่านั้นไม่เห็นมีอะไรแปลกขึ้น่านั้นไป ถ้าใจรู้เสียงอันเดียวเท่านั้นรู้ทั้งตัวรู้ทั้งเหงาแล้วมันก็มีปัญหาอต่แบบตาบอดทำช้างมันถึงยุ่งผกเสียงมันมีตลอดเวลาภายในตัวเองนั่นแหละถ้าเข้าถึงความจริงแล้วก็ช้างตัวเดียนั่นแหละพอะถึงความจริงแล้วก็มีทมแท่งเดียวภายใน,นใจหายความตึนกระหนกตกใจนึกกระตายตื่นตุ้มมันหนด โลกธาตุจะมีอะไรบ้างมากมายกายกองขนาดไหนไม่ตื่นไม่เต้มเห็นไปตามความจริงทั้งหมดที่เรียกว่าโลกวิถูเนี่ยถึงรู้แจ้งโลกโลกมันเป็นยังไงรู้แจ้งชัดเจนมันเป็นสภาพยังไงรู้แจ้งชัดเจนมันหมดโลกวิถูเป็นไปได้ทั้งสาวกเป็นไปได้ทั้งพระพุธทธเจา้าแต่พววระเจ้ายังมีพิสดารกว้างขวางมากยิ่งกว่าสาวกอีกมากมายเราก็ให้เป็นโลกวิถูในตัวของเรานี่รู้แจ้งทั้งจริงในโลกแข่งขันนี้ ชัดเจนไม่หลงขันไม่ยึดขันรู้ตามความจริงของขันแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นทัยทุกจะเกิดขึ้นมากน้อยอาเกิดขึ้นความจริงมีงไงก็แสดงขึ้นผู้ที่รู้จะรู้จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายแล้วถ้าก็สลายถ้าทนไม่ได้ก็ไปผูดทนพูดทนได้หรือผู้อยู่ได้จะอยู่ก็จิตนั่นเองเป็นผู้อยู่เพราะไม่ผู้นี้ไม่ใช่ผู้สลาย สิ่งที่จะไหนที่ทนไม่ได้ก็สลายไปผู้ที่ทนได้ถ้าพูดถึงว่าฐานวะว่าทนนะแต่นี่ไม่ได้ทนมันจริงคือรู้อยู่อย่างนั้นอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะดับไปก็รู้อะไรจะสุขจะทุกข์ก็รู้เมื่อหมดปัญหาในเรื่องความสุขความทุกข์ที่เป็นส่วนสมมุติแล้วมันก็หมดปัญหาภายในใจิตใจคือไม่รับทราบไม่รุ่งเรืองมุ่นหายต่อไปถ้านหนักที่ท่านว่าปรมสุขขัง เราจะไปหาปรมางสุขขังที่ไหนําจิตให้บริสุ์เท่านั้นมันก็ปรมางสุขขังอยู่ในนั้นอันนี้จะเป็นชื่อนั้นึ่งถ้าในื่อปรมางสุขขังเมื่อถึงที่นั่นแล้วจะว่าปรมางูไม่ปรมางไม่มีปัญหาอะไรให้รู้เหมือนอย่างเรารับทานอิน่มนำพลานนะแต่ประกาศเม่ประกาศว่าเรารทานอิ่มนั้นนะกัดท้ามันไม่มีปัญหาเพราะรู้อยู่ในธาตุในขันตัวเองนี่ เราจะกว้างกวางกว่ามหาสมุิมหานิยมซึ่งให้จิตแบบเรียนไล่นี้มากมายก,า,กายกองอันนี้แหละกว้างกว้างที่ตรงนี้ถ้าเรียนจบที่ตรงนี้แล้วก็แคบนิดเดียวในแบกว่าดังนันเราเลิกกันกับที่เคยพูดกันว่าป่าชาความเกิดแก่เจ็บตาย มดป,ปัญหากัญหานะครับวันนี้แสดงเป็นทวามรู้สึกเหนื่อย <laughs>